สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างปิงโมดิฟายนะครับ วันนี้จะมารีวิว นี้กระบะ อเนกประสงค์นะ ตัวนี้จะเป็น ลูกค้าสั่งแบบ ขนขี้วัวนะครับเป็นพับท้ายนะครับ ขนาดก็จะแตกต่างจากตัวปกตินะครับ นี่ก็จะเป็นตัวปกตินะครับนี่ นะครับ ตัวปกติก็ กว้าง170นะครับ จากหน้ามาหลังก็ประมาณ130นะครับ สูง75ตัวนี้ผมจะใช้เป็นพื้นล่างจะเป็น เกาในนะครับกันสนิมนะครับ จะได้ใช้ได้นานๆนะครับ ส่วน รอยเชื่อมก็ประมาณนี้ครับ เชื่อมอ้อมทุกจุดนะครับด้วยระบบ CO2 นะครับ แข็งแรงแน่นอนครับ ส่วนรูพวกนี้ก็จะปิดให้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นลูกค้าจากขอนแก่นนะครับตัวนี้จะทำเป็น แบบมีปีกนะครับ ตัวนี้ นี่ก็กำลัง ขึ้นโครงนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ตัวครับ ตัวนี้ก็จะสูงครับสูง80นะครับตัวนี้ครับ ขนาดสูง80นะครับตัวนี้ก็ สามารถวางพื้นได้เลยนะครับ วางพื้นแล้วรถ มาใส่หางได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ทำให้แบบ พิเศษนะครับ เพราะราคาตัวนี้จะสูงกว่าตัวนั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นทึบหมดนะครับตัวนั้นจะเป็นตะแกรงด้านข้างนะครับ มันจะเป็นทึบหมดนะครับเอาไปขนขี้วัวนะครับ ตามลูกค้าสั่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นพับท้ายครับ เป็นบานพับ4ตัวนะครับ ก็มีโซ่ดึงให้ด้วยนะครับเวลาจะไปเสียบมันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพับท้ายลูกค้าเอาไว้ขนขี้วัว แล้วก็ใส่น้ำไปฉีดยานะครับ ตัวนี้พับท้ายได้นะครับ นะครับ นี่ครับท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับจะเป็นคอกนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะกว้างอยู่ประมาณ150นะครับ กว้าง150สูง80นะครับ ความลึกก็ประมาณ130เหมือนเท่ากันนะครับ แตกต่างตรงที่เป็นบานพับหลังนะครับแล้วก็ฝาทึบนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูรอบๆกันครับ โครงสร้างก็ประมาณนี้นะครับ ของผมก็จะแตกต่าง จากเจ้าอื่นนะครับ เพราะผมเน้นเบานะครับแต่แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ก็รองรับน้ำหนักได้ประมาณ600กิโลนะ สบายๆนะครับ ก็ ผมเคยเอาไปลอง ขนมันนะครับมันที่ น้ำขังนะครับ เราไม่สามารถรถเทรลเลอร์เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ใช้ รถไถนะครับใส่หางตัวนี้นะครับขนมันออกมานะครับ ก็ผมจะรีวิว ในคลิปก่อนๆนะครับ ในช่องนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่าผมทำอะไรบ้างนะครับมีคลิปอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี หลายอย่างนะครับที่ผมทำนะ มีคาดสปริง มีผานสีเขาล่องอ้อยล่องมันนะครับ มีกระบะปลูกมันนะครับ มีหลายอย่างครับตามลูกค้าสั่งนะครับ ตัวไหนทำได้ผมก็ทำนะครับ นี่ผมก็จะใช้เวลา1 วันต่อตัวนะครับ อย่างช้าก็วันครึ่งต่อตัวนะครับที่ผมทำนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ <laughs> นี่ก็อากาศแจ่มใสนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าบ้านแท่นนะครับตัวนี้ นี่ลูกค้าบ้านฝางครับใกล้ๆกันครับ ใช้งานคนละแบบนะครับสั่งได้ครับผม คุยกันได้ครับ โทรสอบถามกันได้ครับเรื่องราคาเรื่องแบบจะให้ทำแบบไหนครับสีไหนครับ จัดการให้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูคอนเซปต์กันนะครับคือของผมนี่จะเบานะครับ เอาง่ายๆว่าเบาเบาเบากว่าเพื่อนเลยนะครับ ที่เขาทำขายกันนะครับ รูปทรงการออกแบบนะครับ ตัวนี้ผมออกแบบอยู่ ประมาณ1 เดือนนะครับกว่าจะลงตัวนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ได้ประมาณนี้แล้วก็ น้ำหนักที่ได้ก็ เกินตัวนะครับ ถ้าเทียบกับน้ำหนักตัวมันนะครับไม่ถึง100 โลนะครับ ตัวนี้ก็ยก2คนสบายๆนะครับ ใส่คนเดียวสบายนะครับ ถ้าไอ้พวกเหล็กรางนี้ผม ไม่แนะนำนะครับ สำหรับผมนะครับผมจะไม่แนะนำครับเพราะมันจะหนักนะครับ เวลาเราทำคนเดียวแล้วมันจะยกไม่ไหวนะครับ เหล็กรางข้อดีของมันคือมันเป็นเหล็กเหนียวนะครับ เหล็กเหนียวก็จะทนนะครับทนทาน ในที่ว่านี่คือ มันอยู่ได้นานนะครับแต่ข้อเสียของมันคือ มันจะยืดหยุ่นได้นะครับถ้าเราออกแบบไม่ดีนะครับ เวลาขนของหนักหรืออะไรเงี้ยครับรถตกหลุมอะไรเนี่ยมันจะ เหมือนว่ามันจะโยกได้นะครับถ้าออกแบบไม่ดีนะครับ ข้อเสียก็จะมีประมาณนี้ถ้าโยกไปโยกมามันก็จะฉีกขาดนะครับเหล็กนะครับ สำคัญเลยคือมันหนักครับ แต่ของผม เป็นเหล็กกล่องนะครับ ส่วนที่แข็งแรงก็มีนะครับ ตัวนี้เหล็กก็จะหนาประมาณ2 มิล 2 มิลครึ่งครับตัวนี้เหล็กโครง ตัวนี้เป็นตัวรับน้ำหนักนะ ส่วนที่อยู่กับ หางรถไถนะครับ ก็จะใช้เหล็กที่แข็งแรงนะครับ เป็นฐานบน ฐานหน้าฐานล่างนะครับ ตัวนี้ก็ ค้ำพยุง ด้านข้างนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ออกแบบ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ หักมุมนะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นตรง สี่เหลี่ยมนะครับมันไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ออกแบบให้มันมีมุมมีเหลี่ยมนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องน้ำหนัก600กิโลผมว่าชิวๆนะครับ ผมเคยใส่รถไถนะครับ36แรงนะครับขนมันออกจากไร่นะครับ ก็จนหน้าลอยแล้วครับคลิปนั้น ขนกันจน ล้อหน้าลอยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนคนไหนที่ สงสัยว่ามัน เหล็ก เล็กจังนะครับ ทำไมไอ้ กลัวฉีกหักง่ายนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ถ้าคุณเอาไปใช้ถูกประเภทนะครับ <laughs> มันไม่พังนะครับ ผมกล้าและประกันเลยว่ามันไม่พังนะครับ ถ้าคุณเอาไปใช้ถูกประเภทแล้วถ้าพังนะครับ ผมยินดีทำให้ใหม่นะครับเอาตัวนั้นมาคืนนะครับถ้ามันหักนะครับ ถูกประเภทในที่ว่าคือกระบะตัวนี้ รองรับน้ำหนัก ได้ประมาณ 600-700 กิโลนะครับ เอาง่ายๆว่าใส่ถังน้ำไปฉีดยาได้3ถังประมาณนี้ครับถ้ารถไม่ลอยนะครับ ถ้าคุณไม่ชนอะไรหรือไปวางทับอะไรมันไม่มีหักไม่งอแน่นอนครับ ผมรับประกันเลยว่าแข็งแรงนะครับเพราะผมออกแบบมาก็ถือว่า ดีพอสมควรนะครับ ดีเลยแหละครับไม่ใช่พอสมควรนะครับดีเลยนะครับ เพราะมัน ที่ผมออกแบบมาคือมันต้องอยู่ในคอนเซ็ปต์นะครับ หนึ่ง ราคาย่อมเยานะครับ เอาง่ายว่าถูกจับต้องได้นะครับ สองเบานะครับสาม น้ำหนักก็เกินตัวนะครับ แล้วก็สี่นะครับ ขนย้ายสะดวกนะครับ นี่ครับ ก็คือก็มี รูปทรงที่ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ผมว่ามันลงตัวนะครับ ใครจะว่า ของผม ยังไงก็ช่างนะครับ เอาตามที่ท่านสบายใจนะครับชอบผลงานผม นะครับก็สั่งได้ที่ผมนะครับ หรือชอบผลงานคนอื่นก็ไม่ว่ากันครับสั่งที่อื่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ หรือท่านอยากให้ผม ใส่เหล็กที่มันหนากว่านี้ผมก็ทำได้ครับผมทำให้ได้ครับแต่ราคามันก็จะสูงตามนะครับ โอเคนะครับตามนั้นนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ เราใช้แค่ ขนมัน ถังน้ำฉีดยา เสียบมัน นะครับ ของผมเอาไปขนอ้อยได้นะครับ <laughs> แต่ก็ เราก็ดูน้ำหนักอะไรด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่อ้อยจนยาวแค่นี้ผมไม่ได้นะครับ ที่ผมเอาไปขนก็คือขนลายนี้ลายขวางนี้ครับ ก็เรียงขึ้นอ้อมมันก็ไม่หนักมากนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่หัวนู่นหางมานี่โอ้ อันนั้นไม่แนะนำนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มาอธิบายนะครับและรีวิวนะครับ กระบะปลูกมันจากอู่ช่างปิงโมดิฟายนะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ ถ้าใคร อยากแนะนำหรือให้ปรับปรุงด้านไหนก็คอมเมนต์ได้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ